ได้เวลานอนแล้ว จะกลับหั่งกลับค้อน มานั่งจูจีหวีผมกัน เจ้ากระเซ้าเย้าแย่ ค่ำคืนนี้พี่นอนกับใคร อุ๊ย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  พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า อุ๊ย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 แซ่บแบบรีบด่วน แล้วก็มีนกสีดำเข้ามาขัดขวางความสุขของ นกเขาสองตัวนั้น เจ้าเกิดความอิจฉาหรืออย่างไร มีอีกหนึ่งตัวสีดำอยู่ตรงนี้ เธอก็ได้เนาะ เจ้าคือบ่อยู่แต่เจ้าก็ปล่อยให้เขามีชีวิตคู่ของเขาเนาะ สร้างเป็น เนี่ย นกตัวนี้ มีอีกตัวหนึ่งมาสีดำ สีดำตัวซ้ายมือนี่เห็นบ่พี่น้อง ไปไหน ไปไหน สินอนบ่ไป บ่นอน นอนบ่ได้ นอนบ่ได้บินไปบินมา อยู่ผู้เดียวเป็นสาวโสด เฟกแมว อุ้ยไม่ใช่ เฟกนก เฟกดิวาโซ มาอีกแล้ว ไอตัวแสบมาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวแสบสองตัวกินเอียงปกปกตอดเอียงปกปก โอ้ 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 สู้กันละ สองตัว สองตัว บินไล่เขาดีดีเด้ ตัวสีดำนั่น ไผก็สิเข้ามาได้ต้นไม้ต้นนี้ ถ้าไล่เขาหนีไปเบิด หนีไปล่ะ ปูนมีแต่ดำสีตัวหนึ่ง อยู่ผู้เดียวทั้งๆ ไผมาไล่เขาโลด ต้นไม้ต้นนี้เป็นหม่องนอนของนกเนาะ ยามนั้นมันก็กล่อมสาวตุ้มนอนจิ๊บจิ้วจิ๊บจิ้ว